เอานี่เงินบุญเอาไว้ให้ก่อนสามแสนเด้อ
เลย
อ่าไว้ซื้อ ไว้ติดโต้หั่นแหละเนาะ
เลยขอบคุณหลายๆเด้อตอนนี้ก็ไปหาเงินให้
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เอาไม่แต่นั่นแหละไอ้เยอะก็ลืมไปบ่ได้กับทางอ้ายเฮาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเสียเวลาเวลากับเฮานี่ก็ หลายชั่วโมงแล้วนายเนาะ
หกชั่วโมง
หกชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเติมน้ำมันน้ำมันเนาะค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างทางมูลนิธิเพิ่นก็เนาะ
โดย
รถคันนี้ก็ เพิ่นก็ช่วยเหลือมาเนาะแต่ว่ายังบ่ได้มีหยัง
โดยได้มาใหม่ ยังยัง
ยังบ่ได้มีหยัง อืม เฮาต้องต่อเติมหยังอีกอ่ะจ่ายไป หลายเติบอยู่ทางเพิ่นก็เนาะทั้งค่ายาค่ากลุ่มนอนค่าหยังหลายอย่างเพราะว่าเฮาคือเพิ่นเว้าเฮาลืมสมโนเนาะเอ้ยสปอง นอนถ่าเด้อเฮาพาลัมโบกับ อ่าพาลัมโบไปซื้อข้าวมาให้เอื้อยกับน้องจะกินก่อนเด้อ
จะจะได้จ่ายไหมเนาะ
อืม
ได้จ่ายอ่ะ
อืมซื้อข้าวมาให้กินเด้ออ่าอ่าอ่า
เออ
เอามาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสถานที่โรงหมอแขวงสะหวันนะเขตฮอดแล้วสบายดีสบายดี เรานอนบ่
โดยนอน
อ่า
เอาเครื่องลงเลย
อ่ะ
บ่บอกได้ตัวเองมาตลอด
ได้
วัดเอา
ไปเอาเครื่องเอาของลงก่อน
เอาเครื่องลงไหน
สมนูจะเอามาบ่
อ้าวก็ประมาณ
บ่ได้มีบ่
บ่ได้มา
โอ
คนนั้น้ใดไปสมโน
มีบ่สมนูเจ้าบ่ได้มา
บ่ได้มา
เขาก็ลืมบอกเจ้าโอ้ยเนาะ
เพราะว่าทีมงานไปถ่ายให้ได้เด้ไปสมโนเด้
ตาย อืม ลืมมันก็ลืมคักไงลืมแน่เลย
เออ
ถ่ายไว้บอกถ่ายไว้เลย
นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ก็ได้
อะไรเอาอะไรบ้าง
บ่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 เตรียมลงเลย
อ่ะ บ่มีก็ได้ดอกเป็นยังไงเนาะก็บอกชื่อบอกเสียงเรียงหน้าเพิ่นเอา อาจจะถ่ายเป็นบางช่วงบางตอนนะพี่น้องเด้ออาจอยู่ในถ่ายรูปบ่ได้พี่น้องเนาะถ่ายคลิปบ่ได้ นี่แหละบัตรเมื่อกี้ที่ว่าเพิ่นเอาให้ก็คือเอามายื่นบ่อนบ่อนนี้เด้อ
เลย
มันจะมีห้องเบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดนี่เด้
เลย
จื้อแล้วก็เพิ่นบอกมายื่นนี่โลด
เลย
ส่วนเบอร์หนึ่งเบอร์สองอยู่หั่น
นะ
เพื่อเวลาบุญบ่อยู่ให้ เจ้ามาแล่นเด้ มื้ออื่นบุญสิมาอีกเนาะตอนสวยๆสิมาแวะหา
เลย นะ
วันแรกก็หาอยู่หานอนแถวนี้แหละ ห้องหมอมีบ่อนให้นอนอยู่
อืม
เต็มเลยคนนอนแถวนั้น บ่เคยมาเทื่อบ่
ก็เคยมา
ใหญ่บ่ห้องหมอใหญ่บ่
เนอะ ที่เดียวนี่แหละมา
อืม
นั่นบอกอ่า
อืม
ยังบ่รู้จักห้องน้ำอยู่ไสบ่รู้จักเลย
ยังบ่ได้เข้าห้องน้ำบ่
เออยังยัง
ข้อยก็ปวดคือกันยังบ่ได้เข้าอยู่
เลย
ถามเพิ่นเอาแหละห้องน้ำห้องใน
เลย
ห้องน้ำไปทางใดอะไรก็ถามเพิ่น อาวุธก็จะคือจะเป็นไข้นะ ตัวร้อน
เจ็บหัวนะอยู่รถ
มีอาการ ปวด เบ้าตาแล้วก็เจ็บคอเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่คือตอนทำอิฐมันสิยากอยู่หากตอนต่อไปก็บ่ยากแล้วบัดนี้เพราะว่าบ่บุญแล่นให้บ่แล้วเด้
เลย
ตอนนี้ใหม่เราแล่นเอกสารแล้วก็ มันก็สิยากแหน่แล่นหั้นแล่นนี่แต่ว่า มื้อต่อไปก็บ่ยากแล้ว
เลย
มันสิยากแต่มื้อทำอิฐ ค่า จ่ายแสนห้าพันค่ายา เวลาเพิ่นสิให้เอายาหยังน่ะเพิ่นสิเอิ้นชื่อ ญาติสมปองชื่อเด้อ
เลย
เพิ่นบ่เอิ้นเด้อแลมโบ้เพิ่นบ่เอิ้นเด้ เพิ่นเอิ้นสมปองสมปองน่ะเพิ่นไปหาเพิ่นโลด
เลย
อ่า อ่า อ่ะตอนนี้ก็เวลาทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้องเพื่อสิแล้วนี่ประมาณ เนาะ ยังบ่ได้ไปจ่ายเงินค่ารถหน่วยกู้ภัยเพิ่นซ้ำนะ
เลย
บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอานำเท่าใดพี่น้องเอ้ยซอยเพิ่นเท่าใดเราก็ได้ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเอายา ไปให้หมอเพิ่นตื้มพร้อมเอกสารไปให้หมอคืน มันสิยากแต่มื้อทำอิฐเนาะแล่นกลับไปกลับมาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย อ่า ทางไอ้กู้ภัยก็จักหน่อยจักหน่อยเด้อเด้อ จักหน่อย <laughs> โอ้เราก็เสียเวลานำพี่น้องเอ้ย บ่หนาวบ่ ขึ้นชั้นสองบ่ ตามบุญมา นี่บนเพิ่นกดเลือด กดเลือดขึ้นพี่น้องเอ้ย อยู่ชั้นสอง นี่แหละ ผลกดเลือดอยู่นี่เด้อ
เลย
มามา ฮะจ่ายอยู่นี่อีกกะ หนึ่งแสนกีบแต่ละมอนนะบ่บ่คือกันพี่น้องเอ้ย อ่าเทื่อละแสนสองแสนเทื่อละห้าสิบ อ่า โอเค ไปออกมา อ่า พาไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็ จังสีมาโอร่มกันแล้วก็ให้เจ้าจื้อเด้อจื้อทางห้องน้ำ จักอยู่ไสล่ะห้องน้ำบาดนี่เนาะ
เออหายรู้จัก
คือสิแม่นทางพุ่นบ่ บ่อยู่ห้องน้ำมาทางใด ใช่ แต่มันได้เนี่ยบ่โอ้ไปไป อันมาสองสามชั่วโมงแล้วว่ะ โอ้ ไปหาล้างห้องน้ำก่อนไปหน่อยไป อ่ะนั่งกดจะโดนเลย
เอาไหมเอาไหม
เอาไปยัง
เอา
อ่าเอา อ๋อ คนเขามาก็ บอกว่าแต่
เจ็บอะไรเจ็บอะไร
อืม มันสิกลับบ่
โควิดโควิด
อ่า
ปลาดู
เอาโอเคพี่น้องเนาะหลังจากเอาผลตรวจเลือดขึ้นไปให้ทางแพทย์หมอเพิ่นเนาะก็รอถ่าผลตรวจเลือดออกมาภายในสามสิบนาทีพี่น้องเนาะแล้วก็ อ่ามาแนะนำแล้วก็บอกทางบาวลิโบอีกเทื่อหนึ่งเนาะก่อนวุ้นสิ อ่ามอบให้เพิ่นดูแลอ่าทั้งพี่ทั้งน้องและเนาะมีแต่พี่น้องและสิเบิ่ง
โดย โดย
อย่างใกล้ชิดกว่าซุมเฮาเด้อ
โดย
อ่าทางเฮาก็ มอมเจ้าแล้วก็สิกลับบ้านไปพักผ่อนหาครอบหาครัวแล้วก็
โดย
มื้อเช้าก็สิมาเยี่ยมเนาะมา
โดย
มีค่าใช้จ่ายหยังเพิ่นก็สิมา อันนี้เติมเนาะ
โดย
อ่า <laughs> เป็นจังไดมาสวรรค์ อ่า
บ่เคยมาแหละในนี้แหละ
เคยมา
เออม่วนบ่
ม่วนแล้ว
โอ้
มักแต่เบิ่ง
ยังบ่ได้ไปไสเลย
มักแต่เบิ่งรถนี่แหละ
ม่วนได้เบิ่งรถ
เออ
เออ
ม่วนจะเบิ่งรถโอ้
ไปรอบุญเด้ย่างไปแคมของบุญส่งเฮื
อ่า เออ เอาเอามีแต่
อย่างไปประหยัดหลง
อ่าญาติไปกับญาติลงอีกเนาะ
ญาติเราบ่ได้ไปบ่
อ่า มีแต่จื้อนี่แหละที่ว่าบุญบอกไว้จื้อบอลทางทานหมอสิบอกว่า
โดย
อ่าญาตินางสมปองเนาะ
โดย
ให้บัตรเคลียร์ไปยืนอยู่ห้องเมื่อนั้นมานี่ให้เจ้าจื้อตัวนี้เด้อ
โดย โดย
อ่ามันบริการในห้องข้างหลังเฮานี่แหละ
โดย
ห้องเบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์สิบเนาะแล้วก็ทางเข้าห้องน้ำให้จื้อตัวนั้นแหละเนาะอ่าสลับปรับเปลี่ยนกันบ่ให้เราอยู่ผู้เดียวเด้อ
โดย โดย
อ่าถือว่าเจ้าอยากไปซื้อข้าวซื้อน้ำก็ให้เอื้อยอยู่เนาะ
โดย
แล้วว่าเจ้าจะไปหันไปนี่ก็ อ่าเอื้อยอยู่เนาะเจ้าเอื้อยไปหันไปนี่ให้เจ้าอยู่
โดย
สลับกันหั้นนะเนาะ
โดย
อ่าเพื่อบ่อยากให้เราอยู่ผู้เดียวให้อยู่อย่างใกล้ชิดก่อนช่วงนี้เนาะเพราะว่ายังบ่ได้เติมเลือดเพิ่นนะยังร่างกายยังยังอ่อนแออยู่ตั้งทรงต่ำแห้งพี่น้องเลยเนาะ อ่ามีแต่รอท่าอีกก่อน ทางผลกดเลือดออกมาจังสิฮู้เนาะ มาที่โปนี่งบประมาณก็จำกัดพี่น้องเลยเนาะก็ อ่ารุ่นนำกันว่าผลกดเลือดสิ สิทงเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเมื่อกี้ก็ มาแลดเนาะเพราะว่าบ่ได้เอาสำมะโนครัวมาพี่น้องเลย อ่า
ลืมบ่
อ่ากับอีกอย่างก็ทางบ้านลำโบเนี่ยเพิ่นก็มีอยู่ทาง อ่าปีสองพันสิบสองรัฐบาลเพิ่นลงไปเฮ็ดใบ เฮ็ดบัตรทุกคนทุกอย่างเนาะ ถ้าว่าทางบ้านลำโบเอาบัตรตัวนั้นมาสิมายื่นเพิ่นก็ค่าใช้จ่ายก็สิบ่สูงพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อ่าอย่าลืมเด้อเมื่อ
โดย
จื้อไว้เจ้าสิไปโรงแพทย์โรงหมอนี่ บ่ว่าแต่เอื้อยเจ้าหรือว่าน้องเจ้าลูกเจ้ายังทุกคนนี่แหละอยู่ในครอบครัวนี่อยู่ในสมนุนน่ะ
ยืนได้ทุกหมอเลย
ยื่น ยื่นในทุกโรงหมอ
อืม
โดย
อ่าค่า
ยกเว้นคลินิกเวียด
งาน อยู่ในห้องหมอของรัฐบาลเพิ่นก็สิคุ้มครองเนาะการใช้จ่าย
หมอเมืองเซโปนก็ได้
แม่น
ยืนได้ทุกหมอ
อ่าลืมเอามาเสียดายจ้อยอยู่พี่น้องเนาะมาแล่นเมื่อกี้ก็ ก็สิเฮาบ่มีสำมะโนตัวเลขบ่มีใบมันมาก็สิ อ่าราคาก็สิ
จ่ายเต็ม
อีกอย่างหนึ่งจ่ายเต็ม
เออจ่ายเต็มแหละ
แม่นเออจ่ายเต็ม อ่าแล่นใต้แล่นเหนือก็ต้องจ่ายตลอดพี่น้องเนาะถ้าว่าเรามีบัตรสำมะโนหรือว่า
แม่น
บัตรที่ทางรัฐบาลเพิ่นออกมาให้บัตรคนทุกข์คนยากเนาะ
อืม
มายื่นให้ก็สิบ่
แบ่งเบา
บ่เสียแรงแบ่งเบา
อืม
เสียดายพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็บ่ได้ฟ้าวบุญก็บ่ได้บอกทางก็บ่ว่าเอาใบสำมะโนนำเด้อว่าซั่น พอมาฮอดโรงหมอก็ลืมพี่น้องเอ้ย <laughs> อ้ายเอามีแต่นั้นแหละอ้ายเยอะก็ลืมไปบ่ได้ก็ทางอ้ายเฮาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเสียเวลาเวลากับเฮานี่ก็
โดย
หลายชั่วโมงแล้วนายเนาะ
หกชั่วโมง
หกชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเติมน้ำมันน้ำมันเนาะค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างทางมูลนิธิเพิ่นก็เนาะ
โดย
รถคันนี้ก็ เพิ่นก็ช่วยเหลือมาเนาะแต่ว่ายังบ่ได้มีหยัง
โดยได้มาใหม่ ยังยัง
ยังบ่ได้มีหยัง อืม เราต้องเติมต่อเติมหยังอีกอ่ะเพื่อความปลอดภัย
ยัง <coughs> ยังไฟเลนเนาะ
อืม
ยังกล่องเสียง
อืม
อ่าแล้วก็ สุดเตียง
เออ
สิยัง
ยังเนาะ
สามอย่าง
อืม
ที่ที่ที่จะใส่หลักๆนี่ก่อน
เลย
อ่าส่วนตัวอื่นค่อยว่ากันเอาตัวใส่หลักๆเนี่ยเอาคนเจ็บมาได้ส่งคนเจ็บไปได้นี่ก่อน
อืม เลย เอาก็ถ้าว่า เอฟ ซี ท่านใดเนาะผู้ใหญ่ใจบุญได้เห็นคลิปนี้เนาะอยากชดช่วยทางมูลนิธิคมเทพเนาะ อ่าเพราะว่าช่วยทางอ้ายเพิ่นเพิ่นก็ไปช่วยคนต่อเนาะคือแน่แล้วพี่น้องไปซอยแล่นไปซอยทางแม่น้องวิ อ่าร้อยปลายกิโลเนาะ อ่าถ้าว่าท่านใดอยากไปช่วยทางอ้ายเพิ่นก็ยินดีเนาะทำบุญวัฒนธรรมนำกันพี่น้องเนาะ
โดย
อ่า เอามาก็ก่อนสิกลับเนาะบุญก็สินี่แหละพี่น้องลืมบ่ได้เนาะค่าน้ำมันน้ำมันเนาะ อ่า เพราะว่าทางเราก็มีหนี้ก็มีมีงบจำกัดอ่าเนาะก็สิ
โดยโดย บ่เป็นหยัง
อ่าขอนำอ้ายเนาะต่างคนต่างซอยกันพี่น้อง
โดยโดย โดยโดย
ก็สิ อ่า ให้ค่าน้ำมันน้ำมันประมาณล้านห้าได้เด้อ
โดยได้ได้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ต้องซีเรียส <laughs> ได้
<laughs> อ่า โดยโดยเพราะว่าเราก็
แม่น
อืม
ต่างซอยเหลือกันเนาะเล็กๆน้อยๆซอยกันไปบ่เป็นหยังคุ้มน้ำมันไปมาก็พอ
โดย โดย โดย
บ่ต้องว่าเรื่องอื่นเลย
ต่างทำบุญนำกันเนาะ
แม่นแม่น
ทำบุญนำกันพี่น้อง
เอามาเราได้ เกิดมาเพื่อเป็นอันนี้ล่ะ
โดย
ก็ต้องได้ซอยเต็มที่แหละ
โดย
บ่มีปัญหาเลย
คือไปเซโปนบูนเติมไปเทื่อนี่เป็นล้านบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเติมจัง
แม่น ไปกับ
จังอุ่นใจได้นะไปเซโปนนี่
แม่
<laughs> เออแต่ว่า
ปั๊มมันห่างหลายบ่กล้า
หาปั๊มมันห่างหลายต้องใส่เต็มอย่างเดียวจังไปฮอดเซโปนได้
แม่นแม่น
อ่าเพราะว่าเขตข้างนอกไปมันหาปั๊มยากเนาะ อ่าแต่ว่าเราบ่มีเงินสดแล้วบัดเรามี คิว อาร์ บ่
มีมีมี
เออเดี๋ยวเราสิโอนให้เด้อ อ่าเมื่อกี้มีเงินล้านหกพี่น้องเนาะแต่ว่าจ่ายค่าโน่นนี่นั่น
แต่ก็ยาก
ไปกับบ่ฮอดล้านซ้ำบัดนี้พี่น้องเนาะ อืม โอ้ย้านอ้ายเพิ่น ว่าแน่พี่น้องเนาะต้องมีเวียกหลาย
แม่นมี
แฮ่งยามนี้ยามบุญเนาะ
มีงานสแตนด์บาย
อ่า
ต้องได้ดูแลในบุญอีก
อืม อืม
มีเหตุก็ออกสลับ เปลี่ยนกันอยู่เปลี่ยนกันไป
ได้
สลับกัน ยามบุญแฮ่งบ่ค่อยได้พัก
อืม
ลางเทื่อแล้วงานมามีเหตุต่อเผลอๆก็บ่ได้นอนเลยโอ้โดยขอบใจหลายๆโดยๆอยู่ดีมีแรงเจริญรุ่งเรือ่งเด้อเจ้าขอบใจหลาย
โดย ให้ได้เด้อ เออขอบใจอ้ายคือกันเนาะ ที มาหามาส่ง โดยโดยโดยให้ได้บุญได้กุศลนำกันได้เนาะ
ๆโดยๆๆ
อ่า
นี่แหละ
หามีแต่ซั่นแหละอ้ายเนาะเพื่อเป็นการเสียเวลาอ้ายเมื่อพักผ่อนแหน่แล้วก็ไปเวียกทางอื่นต่อแหน่เนาะ
โดยๆๆ แม่นเตรียมตัวไปสแตนบายต่อ
ช่วงนี้ยามบุญซ้ำเนาะ
แม่น
รถรางหลาย
หลายๆอุบัติเหตุ
<laughs> อ่า
ทุกมื้อเลย
อ่าอ่า
เมาเมาอะไร
อ่า เราอีกเนาะ
ขี่มาดีๆไปตำก้นรถเขาหัวตัวเองแตกเอง
อืม
โอ้แตกเป็นนิ้วมือพี่ยาวแต่ละผากเนาะพี่
ได้อ่า
พี่ลึก
เอาใช่โอเคอ้ายเนาะอยู่ดีไม่แห้งเนาะโดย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 โอ
โดยๆๆขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮงโชคดีโชคดีทุกคนโชคดีทุกคนโดยๆ
้ยอ่ะ อ่า
โดยๆๆใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วผู้นี้เนาะ อ่าใหญ่ไว้อีหลีน้องนิวเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย
สูงยาวเข้าดี
อ่า
ดีแล้วกินนมหลายๆเตี้ยคืออ้ายบ่ได้เลย
อ่า อ่าแต่เห็นว่าตัวน้อยนะโอ้ใจพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นๆเฮ็ดได้ทุกอย่าง
ความกล้าของเรา อ่าเพราะว่าตัวใหญ่เสียได้เห็นเลือดเนี่ยก็
เป็นวิน
อ่าง่ายเลยบ่กล้าหาเลี้ยวพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
โดยๆๆโดยๆขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแรงหมดทุกคนขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆโดยๆ
หายนี่ตนาเลยเด้อเด้อขอบใจขอบใจ อ่าจังได๋ก็สิโทรหาอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยๆๆเป็นจั่งใดตอนกลับเราว่าแนวใดกันก็โทรบอก
อ่า โดยโดยโดยเดี๋ยวสิ
โดยๆบ่มีปัญหา
มาเบิ่งอาการเราก่อน
เบิ่ง
โดยๆๆ
พอเอาเมื่อเองได้ก็สิ
โดยๆ
เมื่อเองเนาะกำลังก็สิได้พึ่งง่ายคือเก่าแหละ
โดยๆๆโทรหาโลดโทรหาโลด
ได้
ได้
โดยๆบ่มีปัญหาไปขอเข้ากลับก่อนขอบใจหลาย
โอเคขอบใจขอบใจคือ
ได้
ๆ
กันขอบใจขอบใจอ่าอ่า
หลายๆเนาะขอบใจหลายๆเดินทางปลอดภัย
อ่าพี่น้องเนาะเพิ่นก็หลายชั่วโมงหกชั่วโมงเนาะที่อยู่กับเราเพิ่นก็ต้องไปเล็ดแล้วจากเคสเราอีกเราก็ไปเคสอื่นต่อพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าเป็นหน่วยกู้ภัยพงประเทศอยู่ในสวรรค์เนาะมีแต่ลาวพี่น้องเนาะอ่างานก็สิหลายแน่เนาะคนเจ็บอุบัติเหตุก็หลายพี่น้องเอ้ยนี่แหละบัดนี้แลมโบ้เฮาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะข้าวน้ำซ้ำปลาอ่านี่มีแต่สิจังหน่อยสิย่างบอกลาวพี่น้องเอ้ย
ทางนี้ก็ได้ชื่อกับเขา
นี่บ่อนนี่ก็มีกับข้าวนี่
พากันย่างขวางทาง
ย่างไปข้างนอกนี่ก็มีข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะ
เพราะว่ามื้อนี้น่ะสิได้นอนอยู่บ่มีบ่คือเพิ่นต้องได้ย้ายไปพุ่นนะ
ถามทางแพทย์หมอเมื่อกี้ว่าถ้าผลตรวจเลือดออกมาก่อนภายในสามสิบนาทีแต่สิรู้ว่าสิอยู่นี่หรือสิไปพุ่นนั่นนะเพราะว่าตอนนี้นะอ่าความดันหรือว่าตั้งทรงเราต่ำแรงอ่าต้องให้แพทย์หมอเพิ่นเบิ่งอย่างใกล้ชิดหรือบ่สิไปเพิ่นให้ให้อยู่นี่ก่อนหรือบ่เพิ่นเอิ้นว่าหยังเกาะตึกฉุกเฉินเนาะอยู่ในห้องฉุกเฉินก่อนบ่
เชิญ เชิญ ของวิเคราะห์โรคก่อน
อ่ารอถ่าอีกสามสิบนาทีผลตรวจเลือดออกพี่น้อง
และเพื่อคือทุกเฮาก็สิเอาหาอ่ามื้อแรกนี่ก็สิหาซื้อแนวอยู่ได้กินให้เราก่อนก็ได้
อืม
มันจังอันนั้นมื้อเราทำความคุ้นเคยก่อน
อืม
ให้เพิ่นซื้อกินเองเนาะ
อืม
หาหม้องหลับหม้องนอนให้ได้ก่อนจังสิได้พากลับสิได้กลับก่อน
อืม อืม
เนาะ
อย่าพาย่างออกไปทางบนเด้อคนมันหลายอย่ามันหลง
อย่างแล้ว
อืม
โอ้ยตอกใส่ยางอ่าหิมคลองเพื่อสิสุดนั่นบ่แม่นง่ายเด้อ
เออ
เนาะ
อ่
<laughs> แลมโบ้เนาะ
อ่าเอาเมื่อกี้ก็จ่ายไปหลายเติบอยู่ทางบุญกันเนาะทั้งค่ายาค่าตุ่มนอนค่าหยังหลายอย่างเพราะว่าเราคือวุ่นว่าเราลืมสมโนเนาะอ่าเลขทะเบียนบ้านเนาะ
โดย
เราบ่มีให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
บัตรคนทุกข์ยากนำ
ก็เลย แม่นว่าคนทุกข์ยากนำ
ลืม
ลืม
จ่ายราคาเต็มบัด
จ่ายราคาเต็ม อ่ะหัวเป็นหยังเป็นประสบการณ์เนาะไอ้โบเนาะ
โดย
มื้อหน้าก็จื่อไว้เด้อห้ามเฮ็ดเสียตอนบัตรตัวนั้น
โดย
เออเพิ่นทางรัฐบาลเพิ่นออกใหม่มาคักแน่ เพื่อคุ้มครองคนทุกข์ยากพี่น้องเนาะบ่มีเงินมีคำเอายื่นบัตรตัวนี้ไปรัฐบาลเพิ่นเบิ่งแยงเนาะ
โดย
เอามีเท่านั้นแหละเดี๋ยวไปหาซื้อข้าวๆกับน้ำให้เพิ่นก่อนเนาะ
โดยโดย
ให้ทางลุงจันทร์รอถ่ายกันไปเบิ่งเด้อ
สบายดี
อ่าโดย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 สบายดีพี่น้องเนาะ
เอ้ยสบายดี
อ่านอนพักผ่อนก่อนพี่น้อง อืม ใครจะดอกเย็นเนาะอยู่นี่เนาะอืมเย็นดี
โดยเย็น
หิวข้าวแล้วป่ะ
หิวข้าว
หิวแล้วเนาะ
นะฮะ
อืม อยากกินน้ำป่ะ
ไอ้งวดได้
กินมาน้ำ
งวดได้ งวดไอ้ตัวได้
อืม น้องเราก็แล่นไปแล้วได้พี่น้องเนาะ ไวอีหลีแลมโบ้เพิ่น มวยเด้อเนาะอยากกินน้ำเนาะ <coughs> พอเบิ่งแล้วก็ เตอปากตัวเองพี่น้องเลย เฮาพาเจ้ามา ใส่เลือดเด้อ เพราะว่าเจ้าในตัวโตเจ้ามันเลือดบ่หลายเด้อ มาเติมเลือดใส่ ร่างกายเจ้าเด้อ
อืม
อืมให้เจ้ามีแรง ตอนนี้เจ้าเมื่อยเติมเลือดใส่ให้เจ้ามีแรงเด้อ อืมผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมามาเติมเลือดให้เจ้าเด้อ อืม
งวดอ่ะ
<laughs> อ่ะมาเด้อเอาโจมคอเราขึ้นแล้วก็ อืม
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 เยอะเยอะเยอะ
อืม
เยอะนะเยอะนะ เยอะเลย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 เออ
อืม นี่ขึ้น
อืม
ผมมีแบบหลอดเนาะ
เนอะ
เราจะไปหาซื้อขวดน้ำหน่อยให้เรา
นี่เลย เนี่ยดังเนาะ
อืม
จ้า เดี๋ยว เอาได้เลย
อ่านอนแล้ว
ได้เลย
นอนถ่ายกันแป๊บหนึ่งเด้อ
อืม เออ
ถ่าพ้นก็เลือดออกก่อนพี่น้องเอ้ย แต่ทางแลมโบ้เอื้อยมีเงินติดตัวมาอยู่บ่
มีชั้นหนึ่งครับ
มีแสนหนึ่ง
ข้อยก็แสนหนึ่ง
ผู้ละแสนเนาะ
โดย
เด้อ
อ่า อ่ามีแต่บุญจะเอาเงินไว้ให้
เด้อ
ไปซื้ออยู่ซื้อกินเด้อ
เด้อ
อ่าซื้อน้ำซื้อในแหละเนาะ
เด้อ
อ่า ก่อนบุญสิกลับ เดี๋ยวจะเอาไว้ให้จักอ่าสามแสนเด้อ
เลย
ให้บ่าบุญซื้อให้เลยนะบ่ให้เงิน
อ่า <laughs> เพราะมือบัตรบัตรข่อยบ่อยู่เด้
ซื้อไว้ ซื้อไว้บุญเยอะ
ก็อันตะจูอันจูอ่ะ
เฮ้ยจักหน่อยสิพาจักหน่อยสิพาลัมโบ
ประหยัด
ออกไปซื้อข้าวอยู่ข้างนอกนี่เพราะว่า
เลย
อ่ารอท่าผลตรวจเลือดก่อนเนาะ
เลย
บ่หันซื้อได้อยู่สวรรค์
อืม อืมเออจักหน่อยก็ลึง
บ่เคยไป
อืม อ่า อืม
เคยอยู่ลงคิวนั่นก็ขึ้นรถรถได้
ยิ้มอย่างเดียวเห็นมีเห็นเอื้อยเห็นน้องแล้วก็ยิ้ม
ย้ายิ้มเปื่อยๆได้แห้งกันเนาะ
อืม ยิ้มไปเปื่อยๆนะเว้ย
นี่เบิ่งนี่แห้วแล้วนี่
อืม อืม
แห้วลงเลยนะ
เหี่ยวแล้วล่ะเนาะ
นี่
อืม
มีแต่เบิ่งนี่เป็นลงเบิ่งนี่แล้วก็โอเคแล้ว
อืม
เพราะว่ายังแข็งอยู่นี่มันอ่อนแล้วนี่ได้แล้ว
อืม อ่อนแล้วเนาะ
นี่ตัวนี้แข็งมันเบ่งตัวนี้
อืม
นั่นนั่นจะนั่นละนั่นละ
อืมอืม
จะ เดินเบ่ง
กันมามันอ่อนแล้วตัวนี้
อันบนดาว
อืม ซุมเจ้าเอาโทรศัพท์มาอยู่บ่ แลมโบ้มีบ่
บอกค่อยๆลืม
นี่โทรศัพท์โทรศัพท์มัน
ใหญ่ลืม
มัน
มีเงินเติม
ว่ามันอันนี้
เออได้อยู่เอาเดี๋ยวบุญจะเอาเบอร์ให้ มีหยังล่ะโทรหาข่อยเด้อแนวสักแบตมีบ่
เลย
ฮะ
อันตัวนี้มันอะไรนะ
โอ้โกย
<laughs> โอ้แหละมีถือแต่มีแต่เขาโทรแล้วได้เขาโทรได้
เออ เดี๋ยวอันนี้มันปลดล็อกอะเนาะเดี๋ยวสิลองเบิ่ง
เลย
ศูนย์สอง
ไปสากก็บ่ได้ถือปิดเอ้ย
ศูนย์สองศูนย์เก้าหกหกสี่ห้าศูนย์ห้าสอง
แต่ว่าแต่ว่าถือ จาก
มีเงินอยู่บ่นี่
โอ้มี
แต่สิว่าเติมเงินเติมมั่วนั่นเนาะ
คือตืมตืมได้
ตู้บ่เข้าบ่
ตืมบ่ขาด
ฮู้เวลารู้จักเบอร์ตัวเองบ่
ตืมแล้ว ฮะ
เบอร์ตัวเองรู้อยู่บ่
โอ้
ฮักเก่า
บ่เฮียนในชื่อบ่ฮู้
คือว่าเขากดอะไร กด
กดเบอร์อาได้ช็อตเอา
อืม
มันฮอตแล้วอยู่อยู่พุ่น
อืมเดี๋ยวค่อยกดเอาเมื่อกี้นี่แต่ว่ายังบ่มา
เลย
เพราะว่าย้านเวลาข้อยเมือบ้านมีหยังโทรหากันได้นะ
เลย
อืม
ชอบหนังนาแบบนี้นะ
น่า จะ นับเตะนานไหน
<laughs> แต่ ไปมีแต่โอเคเนาะเดี๋ยวบุญสิพาไปซื้อข้าวก่อนเนาะ
เลย เลย
เพอเพื่อเฮามาก็ได้ผลตรวจเลือดนั่นแหละเนาะ
เลย
อ่าเดี๋ยวสปอง นอนถ่าเด้อเฮาพาลัมโบ้กับ อ่าพาลัมโบ้ไปซื้อข้าวมาให้เอื้อยกับน้องจะกินก่อนเด้อ
จะ จะจะได้จาไหมเนาะ
อืม
ได้จา
อืมอืมซื้อข้าวมาให้กินเด้ออ่าอ่าอ่า
เออ
เอาแต่เอาเลยนะ
สู้ๆเด้อ เออ อ่าสู้ๆสู้ๆยกมือสู้ๆเบิ่ง
เออ
สู้ๆสู้ๆสู้ๆเอ
ตะเกะตาตะเกะเออ เออตะตายามไงเออ
อ อ่าอ่าอ่าไปบ๊ายบายบ๊ายบายเอาวุ้นไปหาซื้อข้าวก่อนเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบายบายเออ
อ่า
ตั้งใจนะ
เออ
ก็
ไปโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิพาเบิ่นโบเพิ่นไปหาซื้อข้าวซื้อน้ำมากินก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วจังพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะผลกดเลือดออกมาแล้วบ่สิแจ้งพี่แจ้งน้องอีกเทื่อหนึงเนาะ ถ้าเพิ่นก็สิรอท่าจนผลกดเลือดออกแล้ว ให้ทางแม่น้องวิเพิ่น อ่า โอเค ในบ่อนนอนบ่อนเช้าได้เตียงนอนแล้วก็ทางบุญก็สิได้กลับบ้านพี่น้องเนาะมื้ออื่นจังสิ มาเยี่ยมมายามเพิ่นใหม่เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ลาแล้วสบายดีพี่น้องว่าทุกคน
อันนี
หาซื้อยากินก่อนบุญกันพี่น้องบ๊ายบาย
้